สวัสดีครับ วันนี้ก็มางานบางแสน สี่สิบสอง นะครับ วันนี้ก็มารับเสื้อรับบิบเบอร์วิ่งนะครับ แต่เป็นงานวิ่งของวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศภายในงานครับว่ามีอะไรบ้าง วันนี้มาก็มากับ น้องบาสครับ น้องบาสสกลนคร
ดีครับ
บาส ทักทายหน่อย
ครับผม
อืมพรุ่งนี้ว่าจะเอาเวลาเท่าไหร่ครับพรุ่งนี้
อ๋อไม่แน่ใจเลยครับ จะทำให้เต็มที่ครับผม
อืม อ๋อฝากเป็นกำลังใจให้นะครับ น้องบาสสกลนคร
ครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
นะครับ
บรรยากาศริมทะเลหาดบางแสนครับ ตอนนี้ก็อุณหภูมิประมาณ สามสิบแปด องศาได้ครับ บวกกับลมทะเล พัดเบาๆครับ ก็มาถึงจุดรับเสื้อรับเบอร์วิ่งครับ ก่อนอื่นต้องเตรียมบัตรประชาชนนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ หลักฐานในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ ต้องฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า อย่างต่ำสองเข็มนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ก็คือขั้นตอนการตรวจสอบ เอส เอ็ม เอส นะครับ ต้องได้รับ เอส เอ็ม เอส ก่อนเข้างานนะครับ
ที่ชิดขวาเดินเป็นแถวเดียวกันนะคะพี่ๆนักวิ่งชิดขวาเดินเป็นแถวเดียวกัน เปิดหน้า เอส เอ็ม เอส ข้อความงานบางแสนสี่สิบสองให้น้องๆตรวจสอบข้อมูลก่อนเข้างานนะคะ
ขั้นตอนนี้คือการสแกนหน้านะครับ ต้องให้ตรงกับตอนที่เราสมัครนะครับ เป็นอันที่เสร็จสิ้นนะครับในการสแกนหน้า แล้วก็จะได้ สลิปหนึ่งใบนะครับ เพื่อไปรับเสื้อรับเบอร์วิ่งครับ
ใส่จนจบงานเลยนะครับกันน้ำกันเหงื่อได้ครับ มาแน่นแน่นไหมครับ
เอาแน่นเลยก็ได้
โลที่สี่ครับแถวที่สี่ครับช่องที่สี่นะครับช่องที่เก้าครับผมเดี๋ยวยื่นสลิปให้เจ้าหน้าที่นะครับ สองรายชื่อนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ
เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ การรับเสื้อรับเบอร์วิ่งครับ ต่อไปผมพามาดูในงานเอ็กโปครับว่ามีอะไรบ้างครับ
ครับ
ก็มาถึงวันแข่งครับ ขณะนี้ก็เวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ อุณหภูมิก็ประมาณ ยี่สิบหก องศาได้ครับ บวกกับลมทะเลพัดเบาๆนะครับ เดี๋ยวผม พาไปฝากสัมภาระครับ ฝากกระเป๋าภายในอาคารก่อนครับ งานบางแสน สี่สิบสอง ในปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด ก็จบลงไปนะครับ ผมก็จบในเวลา ห้า ชั่วโมง สี่สิบสอง นาทีครับ ฝากติดตามด้วยครับ และก็ยินดีกับน้องบาสนะครับ ได้ที่สามในรุ่นอายุนะครับ